คลิปนี้เรามาดูกล้วยไม้ป่าอีกสกุลหนึ่งคือสกุลกุหลาบนะครับ ที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็เกาะกับต้นไม้งามมากครับท่านสังเกตไหมครับ กุหลาบกระเป๋าเปิดหรือกระเป๋ากุหลาบมีสองสกุลคือกุหลาบกระเป๋าเปิดกับกุหลาบกระเป๋าปิดนะครับ นี่กระปุก เกาะกับต้นไม้มันก็จะเจริญงอกงาม มันก็ออกช่อ เป็นพวงตาม ข้อนะครับ ซึ่งสกุลนี้นี่ก็จะ ชอบการเกาะ กับต้นไม้มีเปลือกเป็นพิเศษจะงามนะครับ นี่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นภาคอีสานนะครับ แต่ว่า สังเกตไหมครับ วัดนี้ นะครับ ร่มรื่นมากปลูกต้นไม้ระยะห่างไม่เกิน 3 เมตรนะครับ แล้วก็ พระท่านก็เอา กล้วยไม้มาเกาะกับต้นไม้นะครับ สังเกตไหมฮะ งดงามดีตอนนี้ให้ผล ให้ดอกแน่นอนนะครับ มาดูถัดไป นี่ก็เช่นกันสกุลกุหลาบเหมือนกันนะครับ ก็เจริญงอกงามดีนะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ คงเกาะมานานนะครับ สังเกตนะครับ ว่า ลำต้นจะยาวมันก็จะมีรากเรื่อยๆแทงออกมาการขยายพันธุ์คือตัดลำต้นไปแล้วก็ไป เกาะกับต้นไม้แล้วก็ใช้ลวดพันช่วงแรกนะครับ นะฮะ สวยงามมากครับ